หนึ่งในจังหวัดของประเทศไทยมาตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะเจาะให้เห็น แต่ปรากฏว่าถึงแม้ว่าปาตานีเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นหนึ่งในจังหวัดของประเทศไทย แต่ว่าที่ผ่านมาแนวคิดในการแยกตัว7หัวเมืองเดิม ออกไปเป็นเอกราชเนี่ยมันก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่อง
มาตลอด ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ที่มอ.ปัตตานีค่ะก็มีการเปิดตัวขบวนการนักศึกษา จริงๆ ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีกำหนดการออกมา สักพักหนึ่งแล้วนะคุณมวย ถ้าไปดูในแฟนเพจของเขาเนี่ย ในกำหนดการเนี่ยก็เขียนชัดเจนนะคะว่า จะมีการปาฐกถาพิเศษจากอาจารย์ดร.มาร์คจะมีการเสวนาพิเศษ แล้วก็จะมีตัวแทนจากพรรคการเมืองเนี่ยเข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็นพรรคเป็นธรรมพรรคประชาชาติ แล้วก็พรรคก้าวไกลนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อวานก็จัดจริงๆ จัดขึ้นที่คณะรัฐศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยมอ.ที่จังหวัดปัตตานีนะคะ แล้วก็ ในรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะมีทั้งการปาฐกถาพิเศษนะคะ แล้วก็จะมีทั้งวงเสวนาด้วยทีนี้ดูรายละเอียดว่าการปาฐกถาพิเศษเนี่ยใครเป็นคนปาฐกถา คนที่ปาฐกถาเนี่ยเป็นอาจารย์จากม.พายัพนะคะดร.มาร์ค
ค่ะซึ่งฉันซูมมา ซูมมานี่คือท่านนี้
นี่ เห็นไหมคะดร.มาร์คคือคนนี้ รองศาสตราจารย์ดร.มาร์คตามไทยเป็นอาจารย์สาขาการสร้างสันติภาพอยู่ที่ม.พายัพจังหวัดเชียงใหม่ ก็ซูมเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็จะมีวงเล็กๆเป็นวงเสวนา
ก็คือ4ท่านที่อยู่ในรูปด้านหลังตรงนั้น
นี่เลย
ที่นั่งพูดคุยกัน3ท่านนักศึกษา1ท่านด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ท่านแรกคือศาสตราจารย์ดร.วรวิทย์บารูท่านนี้เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาชาติและเป็นว่าที่สสปัตตานี
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งคนนี้เนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาถ้าใครได้ตามเรื่องของกลุ่มเบอร์มัสเนี่ยนะคะก็คือฮากิมพงติกอคนนี้ตำแหน่งของเขาคือรองเลขาธิการพรรคเป็นธรรม
อันนี้เป็นสองพรรคร่วมรัฐบาลเป็นสองพรรคร่วม
ใช่ค่ะ
อย่าใช้คำว่าร่วมรัฐบาล เพราะเขายังตั้งรัฐบาลไม่ได้
พรรคร่วมของพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
และก็อีกคนหนึ่งก็คืออาเตฟโซโกคนนี้เป็นประธานเดอะปัตตานี นะคะและก็อีกคนหนึ่งก็คือว่าที่สสพรรคก้าวไกลแบบบัญชีรายชื่อรอมฎอนปันจอซึ่งในแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
จริงๆกำหนดการต้องมาแต่ว่าอาจจะมาไม่ทันเลยไม่ได้เข้าในงานหรือไม่เพราะก็ยังไม่ได้เห็นภาพ
ต้องมา เพราะเห็นบอกว่าอยู่ๆก็ไม่เข้าร่วมกระทันหันเลย ก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ถ้าไปดูในรายละเอียดว่าดร.มาร์กเนี่ยปาฐกถาว่าอะไร หัวข้อก็คือสิทธิ์ในการกำหนดอนาคต ตนเองกับสันติภาพปาตานีค่ะ แล้วก็บางช่วงบางตอนเนี่ยดร.มาร์กเองเนี่ยก็เหมือนประกาศชัดเจนนะคะว่า ต้องมีอิสรภาพในความคิดของตัวเองต้องมีอิสรภาพในการแยกตัวออกไป ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยเคลื่อนไหวมาโดยตลอด ถ้าไปดูโค้ดคำพูดของดร.มาร์กนะคะ อันนั้นจะเห็นชัดเจน ประเด็นสำคัญที่พูดก็คือว่าก่อนอื่นต้องตั้งคำถามก่อนว่าสถานะปาตานีในปัจจุบันเนี่ยเป็นอาณานิคมของรัฐไทยหรือไม่ ใช้คำว่ารัฐไทยนะ คือปาตานีเป็นอาณานิคมของรัฐไทยหรือเปล่าถ้าเป็น
และน่าตกใจตรงคำว่าอาณานิคมนี่แหละ
ใช่ไหมถ้าเป็นเป็นแบบไหนอ่ะแล้วถ้าไม่เป็นจะเป็นแบบไหนปัจจุบันเนี่ยเป็นหรือเปล่า
อืม
คือจั่วหัวมาก็เรียกได้ว่าหมิ่นเหม่ต่อกฎหมายความมั่นคงเลย
ค่ะ
เป็นอาณานิคมของรัฐไทยไหมทั้งๆที่จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยจังหวัดปัตตานีเนี่ยเป็นหนึ่งในจังหวัดของประเทศไทย
ใช่แล้วจะเรียกว่าเป็นอาณานิคมเนี่ยคงจะไม่ใช่คือจริงๆ
อาณานิคมก็คือเมืองขึ้นเหรอ
ใช่คือก่อนหน้านี้คนเนี่ยต้องยอมรับนะว่าก่อนหน้านี้ความพยายามของกลุ่มคนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยพยายามจะบอกว่าสยามหรือว่าประเทศไทยเนี่ยไปล่าอาณานิคมปาตานีมาแต่จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นซึ่งเดี๋ยวจะค่อยๆขยายไปว่าท้ายที่สุดแล้วคำพูดสองคำนี้ระหว่างอาณานิคมกับรัฐไทยเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงและมันหมิ่นเหม่ยังไง
อืม อืม ค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะอย่างที่บอกว่ามีการเปิดตัวขบวนการนักศึกษานะคะประธานขบวนการนี้ก็คืออิรฟานอูมาค่ะอิรฟานอูมาเนี่ยก็ได้พูดบางช่วงบางตอนนะคะเราเชื่อมั่นว่าการประชามติคือสันติภาพที่ประชาชนเป็นเจ้าของ แล้วก็บางช่วงบางตอนเนี่ยในการพูดปาฐกถาสั้นๆของเขาในฐานะที่เป็นประธานขบวนการนักศึกษาแห่งชาติเนี่ยมีหลายข้อความที่หมิ่นเหม่ที่จะผิดกฎหมายความมั่นคงเดี๋ยวลองให้ท่านผู้ชมฟังด้วยตัวท่านเองบางช่วงบางตอนนะคะ
คำประกาศ Pelajar Bangsa ขบวนนักศึกษาแห่งชาติ เราเชื่อมั่นว่าการประชามติคือสันติภาพที่ประชาชนเป็นเจ้าของ หลังสิ้นสุดสนธิสัญญากรุงเทพพ.ศ. 2452 หรือ Anglo-Siamese Treaty 1909 ปาตานีตกอยู่ภายใต้การปกครองของสยามหรือรัฐไทยในปัจจุบัน ปรากฏความพยายามของชาวปาตานีแสดงออกถึงความรู้สึกนึกคิด ความต้องการทางการเมือง ความพยายามเหล่านั้นแสดงออกทุกยุคสมัย ทั้งแสดงออกผ่านการใช้อาวุธเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้าน และแสดงออกผ่านการต่อสู้ทางการเมืองโดยไม่ใช้อาวุธ หากแต่เราชาวปาตานีไม่สามารถกำหนดชะตากรรมของเราเองได้ ซึ่งเราเชื่อว่าสิทธิการปลดปล่อย สิทธิในการมีชนชาติ วงเล็บเนชั่น รวมไปถึงสิทธิในการกำหนดชะตากรรม เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ติดตัวเราแต่เดิมในฐานะมนุษย์ และสามารถขับเคลื่อนต่อสู้ในสังคมประชาธิปไตย โดยไม่ถูกจำกัดคุกคามโดยกฎหมาย การสร้างสันติภาพปาตานีให้เกิดขึ้นจำเป็นต้องมีพื้นที่ทางการเมืองที่ปลอดภัย และการมีเสรีภาพของประชาชนชาวปาตานี Pelajar Bangsa คือองค์กรเคลื่อนไหวทางการเมือง เกิดขึ้นจากการรวมตัวของประเจกนิสิตนักศึกษาชาวปาตานี ที่เชื่อในการมีอยู่ของชาติปาตานี วงเล็บ Bangsa ปาตานี และต้องการกำหนดชะตากรรมตนเอง เราเคารพคุณค่าประชาธิปไตยที่รักหวงแหนและภักดีต่อชาติมาตุภูมิ เรายึดมั่นในการต่อสู้ทางการเมืองโดยแนวทางสันติวิธี เราจะรณรงค์และเคลื่อนไหวทางการเมืองถึงการมีอยู่ของชาติปาตานี และการทำประชามติเพื่อไปสู่สันติภาพที่ประชาชนเป็นเจ้าของ ด้วยรักและห่วงแหนต่อชาติมาตุภูมิขบวนนักศึกษาแห่งชาติ 7 มิถุนายน 2566 ณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี
นี่ให้ฟังแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
และทีนี้ถ้าไปดูบรรยากาศในงานนะคะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างคือมีการนำบัตรคล้ายๆกับบัตรลงประชามติที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยเอามาเผยแพร่อยู่ในงานด้วยคือถ้าไปดูรูปเห็นไหมคะหน้าตาของบัตรเป็นแบบนี้แล้วรูปนี้เนี่ยถ่ายที่ในงานนี้จริงๆ
เพราะว่าด้านหลังเห็นภาพชัดเจนนะ
คุณ ว่าอันนี้คืองานนี้จริงๆนะทีนี้ดูถัดไปค่ะ
ค่ะ
คือบัตรนี้เนี่ยหัวข้อก็คือคุณเห็นด้วยกับสิทธิ์ในการกำหนดชะตากรรมตนเองหรือไม่ที่จะให้ประชาชนปัตตานีสามารถออกเสียงประชามติแยกตัวเป็นเอกราชได้อย่างถูกกฎหมายเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยแล้วเขามีบัตร2ใบนะคะ2สีก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินทีนี้สีแดงกับสีน้ำเงินต่างกันอย่างไรดูหน้าจอไปพร้อมๆกันค่ะด้านหัวเหมือนกันเลย นี่คือตัวอย่างใบลงคะแนนประชามติแยกตัวเป็นเอกราชได้อย่างถูกกฎหมายหัวเขียนเอาไว้คล้ายๆกันนะคะเหมือนกันก็คือเป็นการถามว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่กับสิทธิ์ในการกำหนดชะตากรรมของตนเองที่จะให้ประชาชนเนี่ยสามารถออกเสียงประชามติแยกตัวออกเป็นเอกราชได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย สิ่งที่ต่างกันของบัตรสีแดงกับบัตรสีน้ำเงินอยู่ด้านล่างค่ะนี่ในกรอบสีเหลืองที่เราวงเอาไว้ให้
ค่ะ สีแดงก็คือ
สีแดงคือตรงนี้สีแดงก็คือขยายให้เห็นชัดๆสีแดงเนี่ยจะใช้กับชาวปาตานีเขาอ้างว่าจะใช้กับชาวปาตานีเลยนะ ที่ลงทะเบียนว่าโอเคคุณอาศัยอยู่ถาวรในพื้นที่ปาตานีหรือก็คือจังหวัดนราธิวาสจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลานะคะแล้วก็บางอำเภอในสงขลาอาทิเช่น อำเภอจะนะอำเภอนาทวีอำเภอเทพาแล้วก็อำเภอสะบ้าย้อย
อันนั้นคือสีแดงใช้กับคนในพื้นที่
ค่ะ
ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยใช้กับคนนอกพื้นที่ให้คนนอกพื้นที่เนี่ยลงทะเบียนซึ่งคนที่ลงทะเบียนว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่ปาตานีเป็นการชั่วคราวหรือมีภูมิลำเนาอยู่ที่อื่นนอกเหนือจากพื้นที่ของฝั่งสีแดงนั้น
ซึ่งสาระสำคัญของบัตรทั้งสองฝั่งก็คือเป็นบัตรที่อ้างว่าเป็นตัวอย่างใบลงคะแนนประชามติแยกออกไปเป็นเอกราชสำหรับพื้นที่ที่เขาอ้างว่าเป็นพื้นที่ปาตานีเดิมที่เป็น7หัวเมืองส่วนจังหวัดก็อย่างที่ชี้ให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปนะคะจริงๆแล้วขบวนการในการแบ่งแยกดินแดนมีความพยายามมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็
ค่ะ
ใน Facebook ของกลุ่มขบวนการนักศึกษาแห่งชาติเนี่ยคือถ้าเราย้อนไปดูความเคลื่อนไหวก็สอดรับกับบรรดาม็อบ3นิ้วนะคะอย่างเช่นคุณม่วย อันนี้ กดดันสว ถ้าจะโหวตต้องไม่ขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชน
นี่คือ 15 พฤษภาคม
15 พฤษภาคมค่ะ
ไม่นานนี้เอง
ปัตตาเนียน Student Movement พีลาจาบังซา เห็นไหม เนี่ยกดดันสวแล้วก็ย้อนกลับไปต้นปี
ค่ะ อันนี้ก็ตอนนั้นก็คือไปแชร์โพสต์เนี่ยนะคะเรื่องของยืนหยุดขัง
กลุ่มทะลุฟ้า
กลุ่มทะลุฟ้า
ก็คือแกนนำม็อบ3นิ้วคือเราจะเห็นพฤติกรรมแบบนี้มาโดยตลอดซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ทำเป็นขบวนการย้อนกลับไปปี
ใช่
2562 นะคะตอนนั้นเนี่ย รัฐบาลเนี่ยนายกคือพลเอกประยุทธ์แล้วก็มีบรรดาพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยไปจัดเวทีเสวนาในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นข่าวดังมากนะคะเพราะว่ามีอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรคนหนึ่งเนี่ย ไปพูดเกี่ยวกับ ตัวบทมาตราหนึ่ง
ใช่รัฐธรรมนูญมาตรา
อารมณ์เหมือน
1
มาตราหนึ่งสามารถแบ่งแยกได้
คือประเทศไทยสามารถแบ่งแยกได้ไม่จำเป็นต้อ่งเป็นรัฐเดี่ยวอย่างเดียวอาจจะเป็นสามารถเป็นรัฐเดี่ยวได้
ใช แล้วก็ถ้าเราย้อนไปดูภาพนะคะมีใครบ้างก็อาทิเช่นมีคุณธนาธรตอนนั้นยังเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ด้านข้างหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยังเป็นคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะคะแล้วก็ถัดไปคุณวันนอ
ค่ะ ใช่ มีคุณ วันมูฮัมหมัดนอมัททาใช่
แล้วก็เนี่ยค่ะอาจารย์ชลิตาบันทุวงศ์เป็นอาจารย์ม.เกษตรค่ะอาจารย์ชลิตาเนี่ยคือพูดในลักษณะประมาณว่าประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีรัฐเดี่ยวหรือว่าแบบรวมศูนย์นะคะรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสามารถแก้ไขได้เธอพูดคำนี้ออกมาจากปากเลยนะเดี๋ยวลองย้อนกลับไปฟังค่ะ
กระบวนการแก้หรือร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเราจะมีพื้นที่ที่เราสามารถจะอภิปรายเรื่องนี้กันได้นะคะแล้วเราก็จะต้องทำให้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะที่เราจะถกเถียงกันในมาตราต่างๆในรัฐธรรมนูญที่จะนำมาสู่การแก้ไขปัญหาได้โดยตรงนะคะซึ่งมันก็อาจจะรวมถึงมาตราที่1ด้วยก็ได้ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
นี่ค่ะคืออาจจะรวมถึงมาตราหนึ่งด้วยก็ได้ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยก็เป็นคดีความด้วยแล้วหลังจากนั้นก็มีอีกคือกลุ่มนักศึกษา ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษามอ.ปัตตานีนี่แหละก็ไปร่วมกับกลุ่มเปอร์มาสไปชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เมื่อปี
เมื่อปี 63ค่ะ
63หลังจากนั้นเมื่อสักครู่นี่คือปี 62ถูกไหม
ใช่
แล้วหลังจากนั้นมาก็ปี 63เนี่ยไปร่วมชุมนุมกับม็อบปลดแอกหรือว่าม็อบราษฎรซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยประธานกลุ่มเปอร์มาสเนี่ยนะคะก็คือซูกริฟฟีราเตะขึ้นปราศัย และน่าตกใจมากแนวคิดที่เขาพยายามที่จะขับเคลื่อนมาตลอดเนี่ยก็คือหัวข้อคือสิทธิ์ในการกำหนดใจตนเอง ให้มีการจัดทำประชามติในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมันก็เหมือนกับงานเสวนาที่ผ่านมาเมื่อวานนี้
เห็นไหมมันล้อกัน
หัวข้อคล้ายๆกันหลังจากนั้นมาปี 64 กลุ่มเปอร์มัสเนี่ยนะคะก็ประกาศยุติบทบาทการเคลื่อนไหวในนามการศึกษาเพราะเมื่อปีหลังจากนั้นมาเนี่ยก็คือเบนเข็มมาทางการเมือง
ใช
ห่นึ่งในนั้นนะก็คือฮากิมพงติกอซึ่งเคยเป็นสมาชิกของกลุ่มเปอร์มัสปัจจุบันนี้คือรองเลขาธิการพรรคเป็นธรรมที่มานั่งเสวนาที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่
และอีกคนหนึ่งที่เป็นข่าวอื้ออึงที่เขาปลีกตัวออกมาเล่นการเมืองก็คืออาริฟินโซเนี่ยค่ะคนนี้คือคนนี้เนี่ยเคยเป็น
ค่ะ
ผู้สมัครสสปัตตานีพรรคก้าวไกลนะถูกวางตัวให้เป็นผู้สมัครสสปัตตานีพรรคก้าวไกลก็เบนเข็มจากตอนแรกอยู่กับกลุ่มเปอร์มาสก็มาเล่นการเมืองกับพรรคก้าวไกล
ค่ะ
แล้วนายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่โพสต์ข้อความใน Facebook คือในช่วง
ปี 65
ปีที่แล้วเนี่ยมันมีบอร์ดเกมที่ชื่อว่าปาตานีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปัตตานี Colonial Territory
แล้วก็เนื้อหาในบอร์ดเกมเนี่ยมันเป็นเนื้อหาที่บิดเบือนประวัติศาสตร์แล้วก็ก่อให้เกิดความแตกแยกกระทบต่อความมั่นคงแน่นอนหน่วยงานด้านความมั่นคงเขาก็ต้องเรียกไปตรวจสอบเขาก็ยึดตัวบอร์ดเกมเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่านายคนนี้แหละ อาริฟินโซเนี่ยคือคนที่โพสต์ข้อความใน Facebook ในลักษณะประมาณว่าเปราะบางนักใช่ไหมเปราะบางนักใช่ไหม แบบนี้ต้องกระจายให้ทั่วแล้วประเทศนี้จะแตกเป็นเสี่ยงๆคนจะได้เป็นคนกันสักที
อืม
เนี่ยคือภาพนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่คือพฤติกรรมที่ ยุยงปลุกปั่นซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเพียงการเคลื่อนไหวในลักษณะยุยงแล้วก็ปลูกฝังแนวคิดในการแบ่งแยกดินแดนซึ่งหน่วยงานความมั่นคงเองเนี่ยต้องจับตาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนนะคะท่านจะปล่อยไว้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญคือถ้าเราไปดูรัฐธรรมนูญในมาตรา1เนี่ยเขียนเอาไว้ชัดเจนนะคะว่าประเทศไทยจะแบ่งแยกมิได้ ไปดูรัฐธรรมนูญมาตรา1นะคะ คืออย่างที่บอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่หมวดที่ไม่ควรจะไปแตะต้องหมวดความมั่นคง
ค่ะ
หมวดสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างอันนี้มาตรา1ค่ะมาตรา1เขียนเอาไว้ว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักร อันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้แล้วมีโทษด้วยนะคะถ้าไปดูโทษทำผิดเกี่ยวกับหมวดความมั่นคงนะคะ นี่อยู่ในหมวด3ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายนอกราชอาณาจักรในมาตรา119ระบุเอาไว้ว่าผู้ใดกระทำการใดๆเพื่อให้ราชอาณาจักรหรือส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักรตกไปอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศหรือเพื่อให้เอกราชของรัฐเสื่อมไปต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ทีนี้คำถามคือการที่มีนักการเมืองบางพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคเป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลที่ไปร่วมในวงเสวนาด้วย
หรือแม้กระทั่งประชาชาติเองก็ตาม
ใช่ มันจะมีความผิดหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเราย้อนกลับไปดูนโยบายของพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
คือเขาก็จะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของ การกระจายท้องถิ่น
ใช่การยุบ
การเลือกตั้งผู้ว่า
กอรมน
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ 3จังหวัดชายแดนภาคใต้
นี่คือนโยบายของพรรคก้าวไกลอาทิเช่น
แก้รัฐธรรมนูญใหม่ทั้งหมด
การแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ค่ะ
คำว่าทั้งฉบับจะแตะหมวด1หมวด2ไหมหมวดความมั่นคงหมวดสถาบันไหมยุบกอรมน ซึ่งดูแลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยกเลิกการประกาศกฎอัยการศึกในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แก้ไขกฎหมายความมั่นคงพิเศษแบบเนี้ยคุณมวยเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัด มันจะนำมาสู่การ พยายามที่จะแยกตัวออกไปไหมปลูกฝังแนวคิดในการแยกตัวออกไป การทำประชามติยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยค่ะนี่คือนโยบายของพรรคก้าวไกลแล้วเราก็เห็นนักการเมืองในตัวแทนพรรคเนี่ยไปร่วมกิจกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับการแบ่งแยกประเทศคือถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงปี 62 สมัยที่อาจารย์ชลิตาเนี่ยเหมือนไปพูดที่เวทีที่ปัตตานีนะตอนนั้นเนี่ยบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ยเป็นผบ.ทบ.แล้วท่านเนี่ยคือเปิดเวทีเลยนะคะเปิดเวทีแล้วก็อธิบายในหัวข้อแผ่นดินของเราคือท่านมีความหนักแน่นมากคุณจะแก้รัฐธรรมนูญคุณจะแก้มาตราไหนก็ได้นะคะแต่คุณเนี่ยห้ามแตะหมวดหนึ่งเพราะหมวดหนึ่งคือหมวดความมั่นคงถ้าคุณไปแตะปุ๊บมันจะกระทบลามไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์คือคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาบริหารประเทศเราไม่ว่าอยู่แล้วแต่ถ้ามีแนวคิดในการแตะหมวดความมั่นคงเชื่อว่าหน่วยงานภาครัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเขาไม่มีทางอยู่เฉยแน่นอนนะคะเดี๋ยวลองย้อนกลับไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
มีการยกประเด็นมาตราหนึ่ง ทุกท่านดูนะครับมาตราหนึ่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตราหนึ่ง ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักร อันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ รัฐธรรมนูญไทย นะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2475 ผมถามว่ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญกี่ครั้ง วันนี้ผมออกมาพูด ผมไม่ได้พูดว่าสื่อมวลชนพูดจำไว้เลยนะครับว่าผมไม่ได้พูดว่าและผมเป็นตัวแทนของทหารแล้วก็ ประชาชนที่รักชาติ ไม่ได้บอกว่ารัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้ แต่มาตรานี้เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ เกี่ยวกับเลือดเนื้อ ชีวิต ของบรรพบุรุษ ที่รักษาขวานทองแผ่นนี้ไว้ ผมบอกได้เลยว่า ไม่มีวันนะครับถึงผมตายไป ทหารรุ่นใหม่ๆก็ต้องเกิดขึ้นมาทดแทนผม ผมเชื่อว่าฝ่ายความมั่นคงทุกคน และประชาชนพี่น้องนะครับท่านไม่รู้หรอกว่าปู่ย่าตายายทวดของท่าน อาจจะเคยเป็นร่วมเป็นทหาร เพื่อรักษาแผ่นดินของเราไว้นะครับเพราะฉะนั้นในโลกนี้ก็ไม่มีนะครับรัฐธรรมนูญไหนที่บอกสามารถแบ่งแยกดินแดนได้ไม่มีมันจบแล้วครับ นะเพราะฉะนั้น จะแก้มาตราอะไรก็แก้ ถ้าแก้มาตราที่หนึ่งก็จะกระทบมาตราอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่คือความชาญฉลาด ของพวกนักวิชาการ ที่ไม่พูดตรงๆออกมาว่าอยากทำอะไร อยากแก้อะไร จึงยกประเด็นมาตราหนึ่ง หากประเทศไทยไม่ใช่ราชอาณาจักรแผ่นดินถูกแบ่งแยกกระทบมาตราอื่นแน่นอนผมบอกแล้วนะครับว่าไม่ใช่ว่ามาขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญผมไม่ยุ่งกับการเมืองแต่นี่คือเรื่องของฝ่ายความมั่นคง
นี่คือพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์หรือว่าบิ๊กแดงนะคะซึ่งท่านมีความหนักแน่นมากแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยท่านเชิญหลายหลายคนของสถานีเราไปนะแล้วก็ มีทั้งสื่อมวลชนมีนักวิชาการรู้สึกว่าอาจารย์เสรีก็ไปวันนั้นพี่ต้อยสนธิยาน
ค่ะ
ก็ไปนะคะแล้วก็สื่อมวลชนอีกหลายๆช่องแล้วด้านหลังเนี่ยท่านขึ้นเป็นชาร์ตเลยว่ามันมีความพยายามที่จะปลุกปั่นล้างสมองกลุ่มคนที่เป็นเยาวชนโดยใช้อาจารย์นักวิชาการใส่ข้อมูลลงไปให้เด็กเนี่ยมีแนวคิดที่เป็นปฏิปักษ์แต่ว่าตัวอาจารย์หรือว่านักวิชาการไม่ออกหน้า
อืม
เวลาที่โดนคดีก็เป็นเด็กโดนคดีแล้วช่วงนั้นเนี่ยม็อบที่ดังมากก็คือม็อบที่ฮ่องกง
ค่ะ
ที่นำโดยโจชัวหว่อง
อา
จำได้ว่าบิ๊กแดงเนี่ยยังเอาภาพของโจชัวหว่องเนี่ยขึ้นมาด้านบนว่าคือเราอยากให้ประเทศไทยเป็นแบบฮ่องกงไหม ออกมาชุมนุมออกมากดดันจนสถานการณ์เนี่ยมันเดินหน้าทางเศรษฐกิจต่อไปไม่ได้นะคะคนออกมาลงถนนทั้งหมดมันเกิดจากการยุยงปลุกปั่นให้เกิดความกระด้างกระเดื่อง แล้วก็ความพยายามในการจะแบ่งแยกประเทศไทยเป็นสิ่งที่คนไทยไม่มีทางยอมได้แต่วันนี้มันกลับเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกับปี 62 กลับมาอีกครั้งคือตอนนั้นเนี่ยบิ๊กแดงออกมาพูดเพราะว่าอาจารย์ชลิตาเนี่ยไปพูดที่ปัตตานีแล้วล่าสุด
ค่ะ